อ่ะโอเคครับเริ่มมาเด็กๆ
เอ้ยโยสวัสดีครับ
สวัสดีครับอุ๊ <coughs> เสียง
<coughs> เสียง <coughs> แค่เอิ่ม
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาออกงานกันสองคนรู้สึกไง
ต้องบอกว่าพี่รันก่อนเลยครับ
ครับผม คอปเปอร์ได้รู้ได้ลิ้มรสความเขาเรียกว่าอะไรวะ ลิ้มรสการออกงานแบบคนจำนวนน้อยแล้ว
ใช่ฮะ
เป็นไงบ้างมันมันมีความแบบ
วันนี้ครั้งแรก
เหงาเหงา
ก็จริงๆไม่ใช่ครั้งแรกหรอกครับที่น้อยๆแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนเพราะว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไร เป็นงานที่ เราเขาเรียกอะไรนะ
เราว่าแขกเยอะด้วยวันนี้
อ่าแขกเยอะอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าปกติเวลาเรามีสัมภาษณ์อย่างเงี้ย ที่ตรงนี้จะเต็มนะฮะแต่วันนี้เรามาสองคนนะครับก็จะรู้สึกวิวๆนิดนึงนะครับงานวันนี้แต่ว่าสนุกมากรู้สึกว่าเป็นเขาเรียกว่ากิจกรรมวันนี้เอ่อ
จริงครับ
L'Oreal Extraordinary นะครับก็รู้สึกว่ากิจกรรมวันนี้ได้เจอกับพี่ฮันโซฮีด้วยอะไรอย่างงี้แล้วก็ได้เจอ่พี่ๆรุ่นพี่ศิลปินรุ่นพี่ดาราเยอะมากมายก็รู้สึกว่าชอบมากๆครับสนุกมาก
ใช ครับผมก็
ครั้งหน้าปล่อยเดี่ยวได้เลยไหม
ฮะ
ครั้งหน้าปล่อยเดี่ยวได้ปล่อยน้องเดี่ยวได้เลยไหม
โอ้โห
หมายถึงให้ผมปล่อยน้องเดี่ยวเฮ้ยผมว่าน้องทำเขาทำได้เหรอครับ
อ่า
ใช่ไหม
สาธุฮะเดี๋ยวผมลองดู
<laughs>
อ่าอ่ะอัปเดตงานของเราหน่อยเป็นไงบ้างพรุ่งนี้
อ่ะ
ค่ะ
พรุ่งนี้คือวันสำคัญครับทุกคนเวลา สิบโมงเช้าที่ไทย
ครับผม
Ticket Major นะครับ คืออะไรครับเปอร์
คือวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะฮะ ก็คือพรุ่งนี้นี่แหละ เราจะมีกดบัตรเริ่มตั้งแต่ สิบโมงนะครับผม สิบโมงเช้านะทุกคน ก็ไปเตรียมกดกันได้นะครับ ที่ Thai Ticket Major นะฮะ คือต้องบอกว่าอ่ะอย่างตัวเปอร์เปอร์ก็กดเหมือนกัน เพราะว่าที่บ้านเนี่ยก็อยากไปดูหลายๆคนอะไรเงี้ย เออก็เลยแบบ
กี่ใบของเปอร์ต้องกดกี่ใบ
ร้อยใบจะพอไหมอะ
เอ้า
โห
เออ ทุกคนอย่าแพ้เปอร์นะเปอร์กดร้อยใบแล้วอะ
อ่า
ใช่ก็ไปดูกันเยอะครับ ใครรู้จักเพื่อนให้เพื่อนไปดู ใครรู้จักญาติให้ญาติไปดูอะไรอย่างเงี้ยเออ
แค่นี้เขาการแข่งขันสูงแล้วนะ
จริงครับ ผมขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ คือในโซเชียลมีเดียของเรามีตัวช่วยอยู่บ้าง เช่นเอ่อสีเสื้อมงคล
อ่า
หรือว่าแบบคาถาแบบสวดมนต์
คาถา มีเรามีโพสต์อยู่บ้างใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่สามารถเข้าไปดูใน
เออ
Instagram ของบัสได้นะครับ
อ๋อมีบอกแล้วด้วยว่าต้องต้องแบบว่าใส่เสื้อสีไหนก้าวขาไหนมือซ้ายมือขวาอะไรเพื่อเป็นมงคลเลิก
ประมาณนั้น
ใช่ฮะ
คือเป็นลูกพี่ยงเราก็ เป็นลูกหลานพี่ยงครับ
ครับ เป็นลูกพี่ยงฮะ
พูดแค่นี้
ไม่รำได้ไง ไม่ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เกี่ยว
อ่ะแล้วเราความพร้อมของเราเป็นยังไงบ้างสำหรับแบบว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้
อ่า
อ่า พี่รันกันเลยครับ
อยากจะ spoil อะไรเร็วอะไร
เฮ้ย แล้วคือ
นิดหน่อย
เปอร์ก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันแบบ you know
อ่า พูด โอเคโอเค
แบบอลันซันเดย์อะไรเงี้ยเดี๋ยวมันหลุดออกไป
พูดถึงการเตรียมตัวแล้วกันครับ ก็คอนเสิร์ตนี้ต้องบอกว่าเรามีโอกาสได้เตรียมตัวประมาณ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ประมาณ สอง เดือน
อืม
ใช่ครับ ก็รับรองว่าจะมีโชว์พิเศษ แล้วก็เพลงใหม่ๆให้ทุกคนได้เห็นแน่นอน แล้วก็โชว์เก่าๆของพวกเราเนี่ย เขาเรียกว่าโชว์เพลงเดิมของเรา อาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปก็ได้ คือมันแบบ
จะหมดคอนแล้วจะหมดคอนแล้วเลย
เออนั่นแหละก็รอไปดูกันแล้วกันครับ ผมว่าทุกคนกดบัตรมาคุ้มแน่นอน ใช่
ครับผมเอ่อจริง
อ่ะ
ไม่ดีกว่า ขอขอโทษ ผมขอโทษครับพี่ยง
spoil มาเถอะ spoil มา
ไม่เอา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 
ผมผมต้องคอยคุมนะฮะเขาจะพูดอะไร
ไม่เอาไม่เอาเมื่อกี้ เมื่อกี้เพิ่งนึกเมื่อกี้เพิ่งนึกได้ว่าแบบมันมันยังไม่ถูกแบบ นั่นแหละขอโทษ
อ่าโอเคฮะ
อ่ะ
เบรกตัวเองไว้ก่อน
เอาเปลี่ยนอีกเรื่องหนึ่งค่ะวงออกมาเมื่อไหร่ดีทันไหมยังไงเซ
หึ
อย่า
ไม่ไหว
<laughs> บงบงแท่งไฟ
แท่ง อ๋อ
จริง ๆ เรามีประกาศไปใน plan เนาะว่ามันจะมีช่วงช่วงเดือนนี้ที่เราจะเหมือนว่าปล่อยบงออกมา ตอนนี้ก็ work in progress อยู่ครับ ก็เรากำลัง
ใช่ฮะ
develop ให้มันดีที่สุด พวก BUS ทั้งที่สองคนก็ได้มีส่วนร่วมในการ develop แล้วก็การ create บง
ก็คือแท่งไฟนั่นแหละฮะใช่ไหม
ของ ขึ้นมาใช่
มันเรียกว่าบงใช่ไหมครับ
ใช่บง
บง
บง
เขาก็แบบเหมือนมาร์คคริสครั้งก่อนเขาก็มี spoil มานิดหน่อย
อ่าผมเห็นผมเห็นอยู่
spoil อะไรได้บ้าง
ที่มาร์คคริส spoil ใช่ไหมฮะพี่มาร์ค
แล้วมาร์คคริสเขาบอกว่าไปถามอลันซันเดย์
แต่ใช่เพราะพี่คาดหวังกับอลันมาก
ผมผมเป็น leader ที่ดีของวง
ที่จะบอกหมด
ผม ไม่ ผมและผมเป็นลูกที่ดีของพี่ยงแล้ว
อ่าก็เลย
ก็เลยวันนี้ก็เลยไม่ได้พูดอะไรเลยว่า
ครับ ใช่ครับผมผม
ใช่
ผมไม่กล้าแล้วครับ
สักนิดสักหน่อยมาลักษณะมันจะเป็นยังไงมันจะมีแบบไหนยังไงบ้าง
อ่าลักษณะต้องบอกว่าสวยครับแน่นรับรองว่าทุกคนเนี่ยไม่รู้ว่าจะถูกใจทุกคนไหมแต่ว่าถูกใจพวกเราบัสสิบสองคนครับก็คิดว่าถ้าเราถูกใจทุกคนก็น่าจะชอบกันมั้งครับ
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วหรือยังถึงสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่า เหลือ
ผมว่า
อ่าเหลืออะไร
กำลังเหมือนแบบเริ่ม finalize final design อะไรพวกเนี้ยครับ
ใกล้แน่นอนใกล้แน่นอน
ใกล้ได้ถือแล้วใกล้ได้ถือแล้วครับ
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
อ่ะ BUSSING ล่ะคะ BUSSING
อ๋อ yes พรุ่งนี้คือ episode สิบสอง ของ Buzzing Thailand นะครับ episode ก่อนสุดท้าย Buzzing Thailand มีทั้งหมด สิบสาม episode ก็พรุ่งนี้จริงๆตามที่เขาได้ปล่อยออกมาแล้ว คือเป็นวันพักผ่อนของ BUS จากใน teaser ก็จะเห็นจินวุกเอ่อเล่น zipline แล้วเขาก็เหมือนเปล่งเสียงอันไพเราะของเขาออกมา
ใช่
อ่า
ครับผมก็เป็นวัน another relaxing day of BUS
ใช่ครับ
จริงๆ episode นี้ก็เราได้ทำมากกว่า zipline ด้วยก็รอติดตามชมนะครับว่า BUS ไปทำอะไรต่อ
เวลาสามทุ่มนะฮะช่องวันสามสิบเอ็ดครับ
ครับผมฝากติดตามนะครับ
การที่แบบว่าเราไปอยู่ร่วมกันทำกิจกรรมเยอะขนาดนี้นี่คือตอนนี้บัสเป็นยังไงบ้างคะความกลมเกลียว
กลมฮะ
ผมว่าเรากลมมาก
กลมจริงผมว่าเป็นแบบจากตอนแรกอาจจะเป็นวงรีตอนนี้กลายเป็นวงกลม
หมายถึงหน้าเหรอ
ใช่เพราะว่าเรากินเยอะฮะ
<laughs>
ที่ไปดูมาเหมือนกันทานกันเยอะขึ้น
จริงฮะกินกันเยอะมาก
คือ คืองี้ครับ พออยู่ Buzzing Thailand อะเรากินสามมื้อ และแต่ละมื้อคือแบบอุดมสมบูรณ์มากๆพี่
จริง
เหมือนบางบางทีเราอยู่กรุงเทพใช่ไหมครับ เราอาจจะกินแค่แบบ
สองมื้ออะ
สองมื้อมื้อเดียวอะไรเงี้ยบางทีแบบตื่นต้องไปต้องไปโรงเรียนแล้วแบบเราไม่มีเวลาต้องกลับมาซ้อมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่
ใช่ ช่วงนั้นคือแบบว่าอยู่อยู่ดีมีสุขเลยครับ
ใช่
ใครใคร
คือช่วงที่รอคอย
ใครเป็นแบบว่าตัวเต็งสุดเรื่องกิน
ผมเองครับคืออ่ะจะต้องตอบผมคนเดียวก็เดี๋ยวจะมีคนน้อยใจก็จะมีอ่ะมีพีมครับแล้วก็มีพี่ไทยด้วยสายกินคือเราสามคนเนี่ยจะเป็นสายกินคนละแบบของเปอร์เนี่ยกินไว
อืม trio
ของพีมนี่กินนานๆกินเยอะๆพี่ไทยนี่สายคุย สายแบบสายโม้คนนี้นี่เวลาเขากินนี่เขาจะบอกอ่าสมมุติว่ามีแกงแกงคำหนึ่งอะไรเงี้ยเขากัดเอากินซดไปคำหนึ่งขอเพิ่มอีกหนึ่งถ้วยฮะเขาเป็นสายนี้สายแบบว่าสายเก่งอะ
แสดงว่าลุกลุกลุกจากโต๊ะสุดท้ายสุด
เก่ง
ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันก็น่าจะนะครับ คือเราจะแบบเขาเรียกว่าพี่รันอาจจะนั่งกับพี่ขุนพี่เนกเอ
เอใช่
กินเรียบร้อยสายกินเรียบร้อยก็อยู่ด้วยกัน
ใช่ใช่ แล้วก็แบบเหมือนกินให้หมดก่อนแล้วค่อยสั่งเพิ่ม
ใช่
กลัวกินไม่หมด
ของเรา ของเราอ่ะที่กินนานไม่ใช่ว่ากินเยอะนะแต่ว่าเรายังกินไม่หมดเพราะมันเยอะมาก
เคยห่อกลับบ้านบ้างปะ
ไม่ได้ห่อเลยฮะ
โห เอาสุด
สุด
สุดสุดที่สุดจริงอ่ะมีอีกอย่างหนึ่งที่หลาย ๆ คนแบบว่าแอบลุ้นเสาร์อาทิตย์นี้มันจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ จะมีใครได้เห็นบัสไปขึ้น stage ไหมนะบิวกิ้นพีพีหรือพี่เจมีไนน์โฟร์ทอะไรอย่างนี้
อ๋อคือต้องบอกว่าพวกเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับใช่พวกเราก็ไม่แน่ใจเลยฮะ
อ๋อ แต่ผมไปดูนะ
ผมไปดูเหมือนกันผมไปดู
ไปดูไปดูแน่นอน แต่ว่าขึ้น stage หรือเปล่านะ ไปดูทั้งสองคอนเหรอคะหรือว่ายังไง
เอ่อ อะไรนะครับอะไรนะครับ
ไปดูคอนไหน ไปดูคอนเสิร์ตไหน
ผมตอนตอนนี้น่าจะไปดูพี่กินพีพีฮะ
อ่า
<coughs> ครับผม
ใช่ฮะ
ดูอย่างเดียว
ดูด้วยฮะ
ใช่ดูอย่างเดียวครับ
รอดูดีกว่า
รอดูครับ <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แฟนๆจับพิรุธเอาเออ
ใช่
ว่าจะดูอย่างเดียวหรือเปล่า อาจจะเต้นอยู่ที่ที่นั่นก็ได้
ใช่อาจจะ
ใช่คือเราก็แบบเออเต้นอยู่โชว์ตรงนั้นเลยอ่ะ
อ่า
อาจจะดูไลฟ์สด
อุ้ย
<laughs> ไลฟ์สด
มันมีไลฟ์สดด้วย
หยอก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 
ถ้าเขาถ้าเขาเรียกขึ้น stage ล่ะเขานั่งนั่งอยู่ขึ้นเลยไหม
เอ่อถ้า
ดูหน้างานนะฮะถ้าเขาเรียกไปก็ขึ้นนะฮะ
ครับผม
ใช่
อลันแบบว่ากลัวหลุดมากกลัวเผลอ
ผมผม
เอาโอ้ยหัวหน้าผมไปแล้วฮะ
<laughs>
อ่ะล่าสุดที่เพิ่งไป Happy Birthday พี่ยงกันมาใช่ไหมคะอ่าเป็นไงบ้างคะ moment วันนั้น
อืมเอาจริงๆมีความสุขมากเพราะว่าญาติญาติเต็มบ้านเลยหมายถึงว่ารุ่นพี่รุ่นพี่นาดาวเขาก็เหมือนก็มายินดีกับพี่ยงในวันเกิดพี่ยงด้วยแล้วก็
ใช่
ก็รู้สึกดีที่แบบว่าถึงแม้ว่าพี่ๆเขาได้เติบโตแล้วก็ไม่ได้อยู่ภายใต้การดูแลของพี่ยงไปแล้วแต่ว่าทุกๆคนก็ยังเหมือน grateful thankful กับพี่ยงอยู่ที่เหมือนได้ดูแลพี่รุ่นพี่ทุกๆคนมาครับ happy แทนพี่ยงมากที่บอกว่ามีมีลูกๆเยอะขนาดนี้
ใช่
อ่า
แล้วก็จริงๆวันนั้นพวกเราซ้อมกันอยู่ด้วย
ใช่ฮะเราแวบแวบมา
ซ้อมซ้อม
Happy Birthday พ่อ
ใช่แฮปเสร็จกลับไปซ้อมต่อจริงๆถ้าถ้ามีใครเห็นคลิปทันผมมีแอบแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยพี่เอาเกิดพี่ยงเหรอยกซ้อม
ใช่ อ๋อ
ยกซ้อม
ยกซ้อม
แต่ก็ แต่ก็ไม่ยกครับเราตั้งใจทำคอนเสิร์ตครับ
ใช่
แบบว่าขอให้แวะไปแบบว่า birthday สักนิดนึงอะไรอย่างนี้เออแล้วกลับมาซ้อมกันต่อ
ใช่แล้วก็ไปซ้อมต่อฮะ
ใช่ครับผม
อ่ะแล้วนอกจากนี้ค่ะนอกจากว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้กดบัตรแล้วเตรียมรอดูคอนเสิร์ตแล้ว BUSSING แล้วเรามีอะไรอีกบ้างเอ่ย
อ๋อ
คอปเปอร์คอปเปอร์มี
เอาเปเปอร์ฝากหน่อยแล้วกันฮะก็คือช่วงช่วงนี้นะครับเขาเรียกว่าจะมี Live Session ครับของทางช่องช่องวัน Music ครับผมก็เมื่อวานเพิ่งปล่อยมาเป็นเพลงเมเล่ฮะสี่เพลง มีเปอร์ครับคอปเปอร์แล้วก็มีพี่บูมสารัตน์นะครับ The Style Idol ครับผมแล้วก็เอ่อทิกเกอร์นะฮะอันนี้ก็คือเรียนอยู่คณะเดียวกัน อยู่ห้องเดียวกันเลย
โห
ใช่อยู่ห้องเดียวกัน แล้วก็พี่ไอซ์พาริสครับ
Big Bro
ใช่ big bro ของเราเอง
มาก
ขอบคุณครับ
จริง
ก็เดี๋ยววันนี้จะมีสองทุ่มวันนี้ครับผมก็จะมีปล่อยเพลงทฤษฎีสิบเอ็ดเดือนของพี่บูมเปอร์ร้องด้วยกับพี่บูมครับก็รอฟังนะครับ แล้วก็มีของพี่ไอซ์ทิกเกอร์อีกก็รอไปฟังทุกคนนะครับผม
แล้วของบัสล่ะคะ
ของบัสนะฮะก็เรียกว่ารอ
รอติดตามครับผม
ใช่ผมว่า
เฮ้ยมีคน spoil ไปแล้วนะคุณจะแพ้เหรอ
มีคน spoil เขา spoil ว่าอะไร
ใครอ่ะ
มีคุณคุณทอนกับฮาร์ทเขา spoil ไปแล้วนะ
ว่า spoil ว่า
เอ้าก็ต้องรอทางนี้ด้วยไงว่าทางนี้จะสู้หรือเปล่า
อา
พี่ผมผมมาอ่ย่า
ที่เล่นกับจิตวิทยาเนี่ย
อย่า อย่า
ต้องบอกว่าไม่นานไม่นานเกินรอ มั้ง
พูดเหมือนพี่แบมเมื่อกี้เลย ไม่นานเกินรอ
ไม่นานเกินรอพรุ่งพรุ่งนี้แล้วนะทุกคนรอฟังแล้วนะ
ครับ
ครับผมรับรองว่า comeback ที่จะถึงนี้นะครับ ปัง ผมเคยพูดไปแล้วนะว่า comeback สิบสอง คน อ่านี้ไม่ได้ spoil เขาเคยพูดไปแล้วแต่ว่า
เดือนนี้เปล่าเดือนนี้เปล่า
เอ่อเดือนนี้เดือนหน้าเดือนที่ October หรือว่าเดือนไหนก็ไม่นานเกินรอครับ
ครับ
October เลยเหรอ
นะฮะ
October เลยเหรอ
ผมไม่รู้เหมือนกันฮะ
ไม่แน่ฮะ
ผมผมไม่รู้เรื่อง release plan นี่เขาไม่ยอมบอกผมกันแล้ว
จริง เพราะถ้าบอกเราเราก็จะหลุดฮะเขาก็เลยไม่บอกเรา
ใช่ครับผม
อ่ะโอเคฝากเนี่ยค่ะฝากให้ติดตามนะคะแล้วก็รวมถึงคาถากดบัตรละกัน
อ่า
มาเปอร์
ครับผมก็ไปฝากติดตามนะฮะ bus dot because of you I shine นะทุกช่องทางเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Instagram นะครับ Facebook นะครับ
X
YouTube นะครับ X นะครับ ใช่แล้วก็ถ้าอยากฟังเพลงพวกเรานะครับ ก็ฟังได้ที่ไหนครับพี่อะไรนะ
ที่ทุก streaming platform ได้ครับ แล้วก็ เอ็ม วี ก็สามารถดูได้ที่ YouTube Channel ของ Tada Labels นะครับ แล้วก็ฝากอ๋อใช่ ฝากเพลงใหม่ของน้อง Dice ชื่อ Trap You ด้วยนะครับบอกเลยว่าภาพ
เออ
เอ็ม วี สวยมากๆ เพลงดีมากๆ center เพลงอโปคือทำถึงที่สุด ภูมิใจในตัวน้องๆ มากครับ ขอฝากเพลงนี้ด้วยครับ
ใช่ฮะ แล้วก็สุดท้ายนะฮะคาถากดบัตรของเรานะครับผมก็เอาอะไรดีพี่รัน สาธุไหมสาธุพร้อมกันนะหรืออะไรดีโอมเพียง
เหมียวเปะ
อุ้ยเหมียวเปอร์เลยครับไม่มีฮะโอเพียงแล้วกันมา
อาสาธุสาธุ โอเคครับห้าหกเจ็ดแปด
โอมเพียง
เพีย ง <laughs>
สาธุฮะขอให้กดบัตรได้นะครับ
โชคดีนะครับทุกคน
ใช่แล้วก็อวยพรให้ตัวเองเหมือนกันเพราะตัวเองก็กดเหมือนกัน <laughs> ใช่ครับผม
ครับผม
บ๊ายบายครับโอเคครับ
ขอบคุณครับมันภาษาตุกบัตรไหม